ถูกต้องอย่างนี้ฮะ ตอนแรกมานี่กากเกลือ บิน อันนี้เก็บให้หมดแล้วครับ ก็รอแต่ทำสีตรงกลาง จ่ายแพงกว่าทำไมทำไมไม่ไปเควิน ของดีๆทั้งนั้น แต่สภาพยางก็ตามนะฮะตามตามที่ได้มา เอาก็ว่ากันไป เงาไม่เงาไม่รู้ แต่จุกรูก็แล้วกัน โอ้ไม่มีเกลือ ไปไปครับ นี่แหละครับวิธี ปัดเงาล้อแม็กนี่นะอันนี้เขาเรียกว่า ไขปลาวาน เอาเช็ดไขปลาวานหน่อยนึงแล้วก็ อัดเข้าไป รับรองเงาวับครับ เงาทุกวง ดูวิธีการทำ แล้วก็จำเอาไปใช้ อย่าให้มันตายไปกับความขี้เหนียวอ่ะคนเราต้องแบ่งปัน จะขึ้นอยู่กับว่าใครจะทำได้ดี หรือทำได้ไม่ดีเท่านั้นอ่ะเห็นไหม อืม แต่อย่าเพิ่งไปเคลือบนะครับถ้าไปเคลือบถ้าพ่นน้ำยาแลกเกอร์เคลือบเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นผื่นขึ้นมาทันทีเลยก็ไม่รู้ทำไม หรือมันจะแพ้ทางวะ ใหม่ๆนี่เป็นเกลือเป็นกากนะ เจอช่าง ช่างดื้อคนเทาๆของเรา
ดื้อเลยเออผมดื้อนี่กะ
สังเกตหน้าฮะมืดตึ๊บเลยตอนนี้ <laughs>
ดื้อดื้อดื้อ แล้วตีละดื้อ
เครียด เครียดจัดร้อยละยี่สิบมาทุกวัน ไปไม่เอาเจ้าเดียวนะฮะ ตอนนี้พัวพันนัวเนียวเนี่ยกันห้าหกเจ้าอ่ะ ไปเอาเจ้านั้นมาปิดเจ้านี้ดูเครียดข้าวไม่มีกินละเดี๋ยวอ้วนเอาอ้วนเอาไม่รู้เป็นไรทาแป้งให้ด้วยนะฮะโอ้โห นี่มีเคล็ดลับใหม่ฮะมีทาแป้งด้วย อาจารย์ไหนสอนมา ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ทาแป้ง
เกือบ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 แต่แต่มันแต่ของเงา
นะ
เมื่อก่อนเลยรับ
อ๋อ เอาเป็นสูตรของเขาอ๋อให้มันให้มันเดินสะดวกนะ ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกครับ
เยี่ย
เฮ้ย
ห้องเพลงขอห้องเพลง
เงาจริงๆ
น้องอย่างน้องห้องเพลงไปเลยเนี่ย คนดีแต่งไง ว่าเดี๋ยวห้องเพลงอยู่นี่สักนาน
เมื่อจะไปรถแห่ไปใช่ไหม
โอ้โหพี่
โอ้ อันนี้เป็นมือเบสรถแห่นะครับ